กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ยังว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ถ้าใครสนใจอยากจะลงโฆษณากับรายการเราเม้าท์มันส์คันปากนะครับ โทรได้เลยเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นี่นี่เบอร์ด้านล่างนี้รีบโทรได้เลย มาวางด้านหน้าเดี๋ยวช่วยเชียร์กันอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้ครับหลุดสนั่นเลยสาวปริศนาครับแฉ ดาราหล่อขอซื้อบริการนะครับ
อุ้ย
เออ
อุ้ย
งานนี้ครับมีเรื่องมาให้บรรดาขาเผือกขาเมาต้องทำงานกันอีกแล้วคุณผู้ชมครับช่วยกันตามสืบกันได้หนึ่งหลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นสาวปริศนาออกมาแฉ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของดาราชายหนุ่มรูปร่างที่เขาว่าหน้าตาดี
ค่ะ
มาขอซื้อบริการ
ทางเพศเหรอ
ทางเพศสิ
อ๋อ
ผมไม่ใช่บริการ
มันควรจะเป็นกูนะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำเอาเธอตกใจแรงมาก
อืม กูตกหนูใครตัวครับหนูไม่ต้องตกใจค่ะลูกหนูไม่ต้องตกใจถ้ามึงตกใจมึงโทรหาแม่เออ
ตกใจแรงถึงขั้นสตันไปสามวินาที
อืมตอน
ขอแค่สามวิพอหนึ่งสองสามแล้วหายตั้งสติ
โทษนะ แม่ขอสองคำนะลูกนะตอแหลค่ะอืม
ตั้งสติแทบไม่อยู่มันเป็นฟีลลิ่งกันแล้วปะ
อืม มันตอแหลค่ะมึงเป็นอาชีพกะมึงไม่ต้องตกใจแล้วค่ะ
เออเพราะว่า
หน้าเหี้ยกับดารามามึงยังรับได้เลยแหมดารามาทำตกใจแหมแต่จริต
ก็ดารามันหลอกก็เลยตกใจหน่อยไง
ไม่ต้องแหมไม่เคยรับแขกหล่อเหรอแม่ยังเคยเลย
เออนั่นแหละ เออนะ บอกตั้งสติแทบไม่อยู่เลยเพราะไม่คิดว่าจะเป็นไปได้
เหรอคะ
ก่อนที่เธอจะออกมาโพสต์ข้อความลงในโซเชียลบอกว่าโดยสาวปริศนาอะไรดังกล่าวครับบอกแบบนี้นะบอกว่าเมื่อเรารับงานเขาติดต่อผ่านไลน์ใช้โปรไฟล์เป็นการ์ตูนติดต่อมา
อืม
เราเนี่ยไม่ได้คิดอะไร
เหรอคะ
พอไปถึงเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดออกมาเป็นดาราหล่อมากช็อตไปสามวิเพราะไม่คิดว่าจะเป็นดาราคนนี้
เออ เออ เอาดารามันก็ แหมหนูดารามันก็
เออ
มันก็งองูเป็นนะลูกเออ
เออแล้วเธอก็แต่ตั้งสติแกล้งทำตัวไม่ลนไม่ตื่นเต้น
อืมแอป
รวบรวมสติทำหน้าที่ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ
ใครนั่นขนาดมึงไม่มีสตินะ
<laughs> พร้อมแฮชแท็กบอกว่าฉันรักเขา
มึงยังขายได้อย่างลูกมึงยังขายได้ดีแล้วมึงยังลูกค้ามาเมาให้อีเวน
เออซึ่งบรรยากาศภายในคลิปเนี่ยก็เป็นสาวปริศนาเนี่ยก็เป็นเป็นการตั้งใจถ่ายภาพให้เห็นบริเวณรอบๆห้องนะให้เห็นสิ่งของและเสื้อผ้าของดาราชายที่เธอเนี่ยเออไปไปไปให้บริการนะครับแล้วอ้างว่าซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าเธอตั้งใจจะสื่อมาถึงอะไร
อืม อีนี่ต่อไปใครไม่มีใครซื้อมันหรอกมาซื้อแล้วเอาชอบเอาแขกมาเผา
เออ เออ
อืม
แต่ก็ไม่เห็นหน้าหมา
ฮะ
ก็ไม่เห็นหน้าไหมอ่ะ
ไม่รู้อีนี่ก็แหมก็แหมก็เยอะเกินไปแหมเขากินกันเขาก็เล่าเล่ากันสนุกสนานมึงไม่ต้องมาแฉ
เออ
เราทำอาชีพนี้เราเป็นให้บริ
แต่เขาทิ้งท้ายบอกว่าฉันรักเขานะแสดงว่าหลงรักแขกหรือเปล่า
อี มึงเป็นอาชีพไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าอาชีพมันจะต้องมีกฎมนเทียนบาน
กดมนเทียนว่า
ห้ามหลงรักลูกค้า
โอ
อื้
ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่
ม ถูกต้องเออ
อืม
นะคะ
นั่นแหละแต่เขาก็ไม่ได้หมายถึงไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
เราประกอบอาชีพช็อกโกแลตเนี่ยนะคะเราต้องไปหลงรักลูกค้าไม่ได้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็เราจะไม่เอาลูกค้ามาเมานะคะว่าเล็กสั้นยาวใหญ่อะไรยังไง
อือหือ อืม
นะคะเก่งไม่เก่งไม่ต้องไปเมาเขานะคะเพราะว่าเราเป็นอาชีพอ่าให้บริการแลกเงิน
อืม ได้ตังค์ก็จบไป
ถูกต้องแลกตังค์เราก็ต้องหุบปากนะคะเออเอามาเมาอีกมันไม่ด
อืมโอเค อืมเอามาเมาอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้รอบต่อไปหรอก
ี ยังไงเนี่ยมึง inbox มาหาแม่หน่อย
ว้าดาราคนนั้นคือใคร
แม่ แม่อยากรู้ว่าใหญ่ไหม
<laughs> ไม่ได้สิแหมเดี๋ยวจะหาว่าเธอมาเมาแขกนะ
ไม่อืมอีห่ามาขนาดนี้แล้วอีโอมแหมโอ้โหมาขนาดนี้แล้วเออ
อ่ะไปดูอีกเรื่องเลยดีกว่าครับบุคคลปริศนาเหมือนกันครับออกโรงแฉคุณเบิร์ดแฟนคุณแตงโมครับควงสาวใหม่เที่ยวพัทยานั่นเองนะครับเมื่อวันก่อนคุณเบิร์ดแฟนคุณแตงโมนิดาครับได้มีการเผยคลิปขณะที่ให้ช่างช่างสักเนี่ยเป็นสักบนร่างกายเป็นหน้าของแตงโมเนี่ยนะฮะในในตำแหน่งหน้าอกครับยอมทนเจ็บมาแล้วสองวันเพื่อให้ภาพของคนรักประทับอยู่ในร่างกายของตนเองไม่ห่างกันไปไหนอีกครับอ่าเมื่อนะครับแล้วก็มีคนแชร์กันเนี่ยบอกโอ้โหภาพนี้สวยมากเลยแต่เมื่อมีคนชื่นชมมันก็มีคนตำหนิอีกนะฮะโดยเพจหนึ่งครับนำเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ค่ะ
ขออนุญาตอ่านตามข้อความนะคุณแม่บอกว่าไอ้เบิร์ดแฟนสุด
ค่ะ
love ของแตงโมได้มีการสักรูปหน้าแตงโมไว้ที่บริเวณหน้าอกยืนยันรักแท้รักแท้หรือแค่สร้างภาพกันแน่วะเอาตรงๆนะมันเป็นแค่ความรักแค่ลมปากและเรื่องไม่ได้จบเพียงเท่านี้เพราะมีบุคคลปริศนาเนี่ยนะครับเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะฮะบอกว่ารักแท้อะไรนางมีเมียใหม่แล้วแค่สร้างกระแสเกาะขายของให้
ค่ะ เออ
เอฟ ซี เห็นใจนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเจ้าของเพจถามว่าจริงเหรอคนเดิมก็เข้ามาตอบว่าจริงตามไปดูคอนโดมันสิสาวแห่ไปหาถึงห้องก็สาว เอฟ ซี มันนั่นแหละผู้ชายเนาะมันจะขาดแนวนั้นได้ไหมล่ะเออนะครับจากนั้นก็ออกโรงแฉแบบรัวๆกันเลยนะคุณผู้ชมนะฮะบอกว่ามีคนเห็นมันไปเดินแถวพัทยาวอล์กกิ้งนะฮะ
เออ ไว้
กับสาวคู่กายแล้วก็แม่ค้าขายของริมทางก็เห็นมันกับสาวคนใหม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายอะไรต่อจุดๆเก่ง
อืม
พอเมียตายเปิดเพจขายของจากเคยขายเสื้อราคาตลาดนัดมาขายเสื้อตัวละพันสองพันอัพราคาสูงขึ้นในรูปคู่ของแตงโมกับคนที่ชื่อเบิร์ดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จากตอนนั้นนางไม่มีอะไรตอนนี้มีคอนโดมีรถหรูหราหมาเห่าแล้วเรียบร้อยครับอู้มีขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ค่ะ ไม่รู้เออ
โอ้ไม่มีขนาดนั้นเลยเหรออ๋อคราวนี้ครับล่าสุดนะฮะหนุ่มเบิร์ดเห็นกระแสนี้แล้วออกมาพูดแล้วนะออกมาฟาดเลยบอกทาง ไอ จี นะครับเขียนข้อความชี้แจงข้อเท็จจริงบอกว่าเพจอะไรนะบอกเรามีแฟนใหม่แล้วเขาเอาสมองหรือส้นตีนคิดครับก็คิดได้เนอะคนคุยยังไงเออคนคุยยังไม่มีเลยทุกวันนี้พยายามอยู่กับเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนก็อยู่คนเดียวนะฮะ
อืม ค่ะอืม
เออนี่นะครับเขาก็ต้องมาชี้แจงว่า
หนูคะจะจริงไม่จริงอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะแตงโมก็ตายไปจะปีหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
แล้วมึงจะให้อีเบิร์ด ไม่ไม่มีใครเลยเหรอ
อืม
เขามีก็ไม่ผิดค่ะลูก
อืม
หนูต้องเข้าใจความรู้สึกเขาด้วยนะคะ
อืม
เขายังหนุ่มยังแน่นนะคะ
อืม
เขายังเป็นวัยฉะกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนเราเนี่ยมันจะมาเศร้าทั้งชีวิตมันไม่มีหรอกค่ะ
อืมมันก็ต้องมีเวลาทำใจได้แล้ว
มันก็ต้องมีเวลาทำใจแล้วและอีกอย่างหนึ่งชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไป
ครับ
ต่อให้ไม่มีก็เรื่องของเขา
อือฮึ
ต่อให้มีมันก็เรื่องของเขา
อืม
เออ วันๆหนูจะให้เขาจัดชอลิ้วเฮียงอย่างเดียวเหรอคะลูก
อืม
ไม่ได้นะคะเขาก็ต้อง มีรักใหม่ไหมอะ
อืม
ลองถามตัวเราเองสิถ้าเกิดคนที่เรารักตายไปอะนานแล้วอะ
อืมอืม
แล้วมึงวันๆมึงจะนั่งชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาวอย่างอย่างเดียวเหรอ
อืม
เมื่อยมือนะมึง
อืม
เออมันก็ต้องมีคนมามั้งไหมอะ
อืม
จะมีไม่มีเขาก็ไม่ผิดค่ะโอ้ ไม่แปลกด้วยค่ะที่เขาจะมีแล้วก็ไม่แปลกที่เขาจะไม่มี
อืม ครับ
มันก็เรื่องของเขา โอ้ เออถ้าเขาแตงโมยังไม่ตายอย่างเงี้ยแล้วไปเจออยู่เดินอยู่กับชะนีอยู่ที่ Walking Street อย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นน่ะเรื่องเออนั้นน่ะเรื่องใหญ่
อืม
อันนี้แตงโมตายไปแล้วผู้ชายอยู่คนเดียวอ่ะหนูจะทำไงอ่ะลูก
ครับ
ความเหงา
อืม
อ้างว้าง
อืม
โดดเดี่ยว
อืม
มันทำให้เราเนี่ยคิดอะไรได้หลายอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการชอลิ้วเฮียงมันก็มีสูง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมีความรักครั้งใหม่
อืม
นะเมื่อความรักครั้งนี้เขาตายไปแล้วความรักครั้งใหม่เขาก็ต้องงอกเงยขึ้นมา
ครับมันเป็นเรื่องปกติ
ไปไปว่าเขาไม่ได้
อืม
ดูอย่างอีโอมเนี่ยอยู่ห้องยังชอลิ้วเฮียงวันละเจ็ดแปดรอบเลย
คนบ้าอะไรชักวันละแปดรอบสิบเก้ารอบ
เอ้ยอีโอมก็มึงไง มึงไง
สภาพ
อีนั่นมันเล่าให้กูฟังหมด
ใครอ่ะ
อีเพื่อนมึงกับอีดาววินน่ะ บอกแม่มันอีโอมชอลิ้วเฮียงบ่อยมาก อืมมืออีโอมสองข้างไม่เท่ากันนะคะ
ทำไมอ่ะ
แขนไม่เท่ากันแขนแขนไม่เท่ากัน
ทำ ทำไมอ่ะ
แขนข้างนึงเล็กข้างนึงใหญ่
ทำไมอ่ะเนี่ย
แขนข้างที่เล็กเนี่ยก็จะคือไม่ได้ทำอะไรมากมาย
โอมถนัดซ้าย
นั่นแหละมันไม่ได้ทำอะไรมากมาย
อืม
ลูบแต่หนังไข่อย่างเดียว
เดี๋ยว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 ใจเย็นก็จะเป็นเซนตรงเซ็นเตอร์กันอีก หาเรื่องหาราว
ส่วนข้างที่ใหญ่เนี่ยก็เป็นข้างที่ชอริวเฮียง
เออ
นั่นแหละค่ะ
ครับ
สัจธรรมของมนุษย์
เนาะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกมันเป็นเรื่องปกติ
เขาจะมีหรือไม่มีก็เรื่องเขามีก็ไม่แปลกเขาไม่มีก็ไม่แปลกค่ะ
อืม อืม
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะอย่ายุ่งกับเขาค่ะ
ครับ
จบนะคะ
ครับจบครับอ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าในช่วงนี้คุณแม่
อืม นะคะ พักสักครู่ค่ะ
อ่ะใครที่สนใจลงโฆษณากับรายการของเรานะครับติดต่อโฆษณาได้เลยนะครับเบอร์นี้นะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าเดี๋ยวช่วยเชียร์ช่วยโปรโมทกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ